ทุกคนครับมาดูบทสรุปเกี่ยวกับคำว่า Database กันครับ ประเด็นสำคัญทุกคนครับ ทุกคนคิดว่า Database หมายถึงอะไรครับ ถ้าเราพูดกันถึงหลักวิชาการนะครับ Database ก็จะมีนิยามเยอะมาก แต่ผมตั้งข้อสังเกตในมุม User อย่างนี้ทุกคนครับ Database ก็คือข้อมูลที่ดีที่สุดที่เอาไปใช้ได้เร็วที่สุด ชัวร์ที่สุด นี่คือผมนิยามจากประสบการณ์ทุกคน คราวนี้ประเด็นคำถามมาอย่างนี้ครับทุกคน สมมุติตอนนี้ตัวอย่างตารางรูปที่ หนึ่ง รูปที่ สอง รูปที่ สาม ทุกคนคิดว่าตารางรูปไหนครับ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม ครับ ที่หมายถึง Database ครับ เห็นไหมครับ แต่ละคนก็จะตอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเรานิยามว่าอะไรนะ Database หมายถึงข้อมูลที่ดีที่สุด เอาไปใช้ได้เร็วที่สุด ชัวร์ที่สุด เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนเห็นเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้แล้วกันทุกคนครับ ติดตามผมมาได้เลยครับ สมมตินี่คือรูปที่ หนึ่ง เมื่อกี้ถูกต้องไหมครับ ผมคลิกเลือกช่องใดช่องหนึ่ง นี่คือเร็วที่สุดถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเร็วที่สุดก็จะหมายถึงเลือกช่องเดียวก็พอทุกคน แล้วทดสอบที่คำสั่งนี้เลยครับ Home Format as Table แล้วเลือกมาสักแบบหนึ่งครับ หลังจากนั้นทุกคนผมตอบโอเค เร็วที่สุดชัวร์ที่สุดไหมครับ สังเกตไหมครับ รูปแบบที่ หนึ่ง หรือรูปที่ หนึ่ง หัวตารางอยู่ซ้ายเนี่ยไม่ชัวร์ครับ มั่วทุกคนครับ ถ้าผมเจอสถานการณ์นี้แสดงว่าผมก็น่าจะ undo ใช่ไหมครับ แล้วเลือกช่องใดช่องหนึ่ง Ctrl A Ctrl C Copy หาที่ว่างๆในชีวิต คลิกขวาตามทุกคนเห็นคำว่า Paste Special ถูกต้องไหมครับ แล้วไปเลือกคำว่าอะไรครับ Transpose แล้วผมก็ตอบโอเคทุกคน นี่ครับ เปลี่ยนแนวตารางจากแนวนอนให้เป็นแนวตั้ง ที่เรียกว่า Database นี่คือการตั้งข้อสังเกตทุกคน แล้วหลังจากนั้นผมเลือกช่องใดช่องหนึ่ง ไปที่ Home Format as Table เลือกมาสักแบบหนึ่งแล้วตอบโอเคทุกคน เห็นไหมครับ นี่คือข้อมูลที่ดีที่สุด เอาไปใช้ได้เร็วที่สุด ชัวร์ที่สุดทุกคนครับ ต่อไปในรูปแบบที่ สอง ทุกคน สังเกตไหมรูปแบบที่ สอง คอลัมน์ใครคอลัมน์มันอยู่แล้วทุกคนครับ นี่ครับหัวอยู่บน แสดงว่ารูปแบบที่ สอง ตรงนี้ผมเลือกช่องใดช่องหนึ่งแล้วไปที่ Home Format as Table เลือกมาสักอันนึง เร็วที่สุดชัวร์ที่สุดไหมครับ เยี่ยมมากทุกคนครับ และก็สังเกตต่อไปทุกคนสังเกตดูแบบที่ สาม ทุกคนครับ มีชื่อตารางและก็มีการ merge cell อยู่ด้วยทุกคนครับ และที่สำคัญก็คืออยู่ติดกันด้วยทุกคนครับ นี่คือหัวตารางทุกคน เพราะฉะนั้นผมเลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วไปที่ Home Format as Table ทุกคนครับ อย่ากระพริบตาครับ ผมเลือกมาสักแบบหนึ่งแล้วตอบโอเค เห็นไหมครับ ชัวร์หรือมั่วทุกคน มั่วครับทุกคนครับ นี่คือผม guideline ให้ทุกคนเพื่อแยกแยะออกมาว่า ตารางรูปแบบไหนที่หมายถึงนำไปใช้ได้เร็วที่สุดชัวร์ที่สุด นั่นก็คือรูปแบบที่ สอง นั่นเอง ถ้าเป็นรูปแบบที่ สาม เนี่ย ถ้าผมจะเลือกแค่เพียงช่องเดียวเนี่ย ผมก็ต้องมีการแทรก row มาสัก row แบบนี้ถูกต้องไหมครับ แล้วที่เหลือทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตครับ ผมเลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วไปที่ Home Format as Table แล้วเลือกมาสักแบบหนึ่งโอเค นี่คือเขาได้เหมือนกัน แต่เราก็ต้องมีการปรับตัวนิดนึงทุกคนเห็นไหมครับ หรือผมอาจจะลอง undo บางคนบอกว่าอาจารย์ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ insert row ได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ผมต้องเปลี่ยนวิธีการเลือกทุกคนครับ ก่อนหน้านี้เลือกช่องเดียวไม่ได้ใช่ไหม ผมก็ต้องไปเลือกที่ เอ สอง เป็นต้นไปจนถึง ซี แปด เห็นไหมครับ ช้าลงไหม ช้าลงทุกคนครับ แล้วไปที่ Format as Table อย่าลืมนะครับ ตั้งข้อสังเกตมีเหตุมีผลแล้วก็ลองผิดลองถูกทุกคนครับ นี่คือผมสรุปให้ทุกคนเห็นเป็นภาพแล้วแหละครับว่า Database ควรจะอยู่ในรูปแบบที่ หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม ทุกคนก็ตอบคำถามด้วยตนเองได้แล้ว แล้วหลังจากนั้น Database สามารถเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างทุกคน ผมขอสรุปในมุมนี้แล้วกันครับ สังเกตไหมครับ นี่คือตารางรูปแบบที่ สอง ครับ คอลัมน์ใครคอลัมน์มันทุกคนครับ เอาไปใช้ทำฟิลเตอร์ได้แบบด่วนๆครับทุกคนครับ ชัวร์ที่สุดด่วนที่สุดใช่ไหม Remove Duplicate ได้ดีที่สุด ด่วนที่สุด ชัวร์ที่สุด Sort ได้เร็วที่สุด ชัวร์ที่สุดทุกคนครับ เมื่อมีการ sort และจะเป็นการจัดกลุ่มไปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าผมอยากจะดูว่าแต่ละกลุ่ม sum ได้เท่าไหร่ ผมก็ไปที่ไหนต่อเลยครับ Subtotal ทุกคนครับ เร็วที่สุด ชัวร์ที่สุดไหมนั่นก็คือเราก็ต้องมีการเรียบเรียงข้อมูลกันด้วย แล้วทุกคนลองตั้งข้อสังเกตที่คำว่า Format as Table เห็นไหม Format as Table ก็คือเป็นตารางที่เป็น Dynamic ด้วยก็ได้ใช่ไหมตารางที่อยู่ในรูปแบบสวยๆ งามๆ แบบด่วนๆ ก็ได้ แล้วแต่การนิยาม ส่วนใหญ่ผมจะนิยามจากประสบการณ์การใช้งานทุกคนครับ เล่นเยอะๆ ตั้งข้อสังเกตเยอะๆ แล้วทุกคนก็จะได้ไอเดียเยอะๆ ด้วยครับในหนึ่งคำสั่งครับ Format as Table ก็จะส่งต่อไปที่ Pivot Table ก็จะกลายเป็น Pivot Table แบบ Dynamic ถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้น Pivot Table ก็คือตารางสรุป ข้อมูลที่สรุปแล้วเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับเอาไปโชว์เป็นกราฟต่อ แล้วกราฟของเราก็สามารถย้ายไปย้ายมาได้ นั่นก็เลยเป็นที่มาครับว่า Pivot Chart ทุกคนครับ แสดงว่าทุกคนก็ลองไปซ้อม Pivot Table เยอะๆ แล้วก็ลองไปหาประสบการณ์เยอะๆ ใน YouTube ใน Google ก็แล้วแต่ครับตรงนี้ครับ นี่คือ Database มีเป้าหมายเพื่ออะไร หน้าจอนี้ก็จะเป็นคำตอบให้กับทุกคนเพื่อเป็น Key Success ได้แล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นบทสรุปเกี่ยวกับคำว่า Database ครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม